ค่ะ สวัสดีค่ะ นางไหมผ้ายิปซีนะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา pick a deck นะคะ pick a deck มีสองสำรับ อันนี้สำรับที่หนึ่งอันนี้สำรับที่สองนะคะ pick a deck ในหัวข้อที่ว่า ฮั่นแน่ เรายื่นไมตรีไปให้แล้วทำไมถึงนิ่งเฉยไม่ตอบกลับเขาคิดอะไรอยู่แน่อยากรู้นะคะ บางทีเราส่ง เอ่อข้อความไปก็แล้ว ส่งดอกไม้ไปก็แล้ว ส่งหัวใจไปก็แล้วนะคะ เอ๊ะทำไมทำเฉย ไม่ตอบ ไม่อะไรเนาะเราก็อยากจะรู้อะว่าเขาคิดยังไง เขายังไง เนาะ อันนี้ ร้อนมากทำ pick a deck ตอนกลางวันร้อนมากเลย ก็เลยมาอยู่ข้างล่าง อันนี้กองเอ่อ deck กองที่หนึ่ง deck ที่หนึ่งก็คือสำรับที่หนึ่ง deck ที่สองนะคะ เรา มาเลือกกันเลยอ๋อไม่ใช่ <laughs> เรามาดูกันเลยว่ากองที่หนึ่งดูว่าเรายื่นมิตรไมตรีไปให้เขาแล้วเนี่ย ส่งข้อความก็แล้ว ส่งหัวใจก็แล้ว ส่งดอกไม้ก็แล้ว ยังไงคะฮันแน่ ทำอะไรอยู่เนาะอ่าเรามาดู deck ที่หนึ่งนะคะ อ่ากับคำถามแรกว่า เราส่งไปให้แล้วเขาทำเฉย เขาคิด เขาคิดอะไร ตอนที่เราส่งไปปึ้งติ้งติ้งติ้งอะไรเนี่ยเขาคิดอะไรในหัวของเขาเนาะ อ่า แม่หมอจะเป็นตัวแทนจับให้ให้นะคะ ได้ Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่า เออ มาตั้งอยู่ข้างล่างก็เลย ตั้งขาตั้งกล้อง ผิดแนวไปหน่อย หกคทา อืมสองไม้เท้าสองคทานั่นเองนะคะ ก็คือว่า เอ้ยเราส่งข้อความไปให้แล้วเนี่ยนะ เราส่งข้อความไปให้แล้วเนี่ย ส่งรูปหัวใจ ส่งดอกไม้ติ้งตั้งติ้งตั้งไปอ่ะ คือเขาเห็นนะคะเขาเห็นแล้วเขา รู้แล้วแต่เราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาก็มองดูอยู่นะคะเขาก็กำลังตัดสินใจอืม และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ เขาอยากจะตอบ กลับอยู่ แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะเขา เขาอาจจะไม่กล้านะคะอาจจะไม่กล้าก็ได้ เนี่ยอันนี้เขาก็มองเขาก็ดูเราอยู่เขาก็ส่องเราอยู่เหมือนกันนะ เขาก็ส่องเราอยู่นะคะเขาก็อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์กับเรานะ แต่แม่หมอคิดว่าเขาไม่กล้าค่ะเนี่ย เขาก็ดูคอยดูแล้วว่าจะส่งไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่กล้าตอบกลับอะไพ่ใบนี้ก็คือมันไม่ไม่มีการ ไม่มีการตอบกลับมันจะเป็น มันไม่มีการตอบกลับมันจะเป็นแบบ เอ่อ ประมาณว่า รอคอยมองดูอยู่อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ แต่ ก็ไม่กล้าตอบกลับนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ เขาคิดอย่างไรนะคะ เออเขาก็คิดอยากจะสานสัมพันธ์ต่อนะคะ แต่เขาไม่กล้าส่งกลับนะคะ แล้ว แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรเนี่ย แล้วเขาจะตอบกลับเมื่อไหร่ นะคะ เราเป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ แม่หมอเป็นตัวแทนหยิบให้ ได้ไพ่ The Chariot นะคะ ได้ไพ่ The Tower และได้ไพ่ ห้าหกเหรียญนะคะ ก็คือว่าเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปอย่างไร แล้วเขาจะเอ่อ ติดต่อเชื่อมความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ ก็หมายถึงว่า เขาก็อยากจะติดต่อนะคะ แต่เขามีปัญหานะคะ ในเขา เนี่ย The Chariot เนี่ยก็คือเขามีเรื่องราวที่ต้องเดินทาง เดินทางไปนู่นนี่นั่นนะก็จะต้องเดินทางไปติดต่อเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องปัญหาเรื่องอะไรต่ออะไร เรื่องการเงินการอะไรเขาก็ค่อนข้างยุ่งนะคะ แต่มันมีไพ่ใบการเดินทางก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับติดต่อมา หรือไม่งั้นก็จะเป็นประมาณว่า ถ้าเขาติดต่อมาเขาก็กลัว กลัวจะเกิดเรื่องยุ่งเรื่องอะไร เขาก็กลัวว่า เราอะไม่รับไมตรี แต่เราก็เราก็ส่งส่งไปให้เขาแล้วนี่เนาะเขาก็ส่งเราก็ส่งยื่นไมตรีไปให้เขาแล้วอะทำไมเขาเขากลัวอะไรเนาะ ดูสิเดี๋ยวเราจะดูอีกที ก็ในเมื่อเราส่งเป็นคนส่งมิตรไมตรีไปให้เขา ก็คือส่งรูปหัวใจ เอ้ย ส่งดอกไม้เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะกลัวอะไรอีกทำไมเขาถึงไม่ตอบรับเรามาไหนลองดูสิเขาจะกลัวอะไรอีกจ้า เราเราก็ชอบเขาแหละใช่ไหมเราก็คิดถึงเขาแหละ เราถึงได้ส่งอะไรติ้ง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 ไปหาเขาก็คือยื่นไมตรี ยื่นจึงไมตรีไปให้เขาก่อน นะยื่นไมตรีไปให้เขาก่อนแล้ว แล้วเขากลัวอะไร หยิบมาสามใบนะคะ เอ่อ หกถ้วยนะคะ หกถ้วย King of Pentacles เห็นถนัดไหมคะ เพราะว่าตั้งมุมกล้องใหม่ The Sun เอ่อ ถ้าใบนี้ก็หมายถึงว่า คือมันมีอันนี้มันเป็น ความหลังความความเก่าความหลังเป็นอดีตนะคะมันมีอดีตฝังใจเป็นความหลังความเก่าเขาเขาก็อาจจะเป็นประมาณว่าความหลังในอดีตของเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวแบบว่า เออเคยอกหักเคยบ้านแตกเคยหย่าร้างอะไรแบบนี้มาก่อนหรือว่าเออ เคยมีอดีตที่ช้ำใจมาก่อน เขาก็เลยไม่กล้าเขาก็เลยอยากจะอยู่ คนเดียวไปก่อนยังไม่สานสัมพันธ์ยังไม่ติดต่อใครแต่ต่อไปเนี่ยเขาก็ จะ เขาเรียกว่าจะมีหนทางมีแสงสว่างเข้ามาให้เขาเออ ได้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 แจ้งรู้แจ้งเห็นจริงอะนะว่าเราจริงใจหรืออะไรเราก็รอแบบว่ารอแสงสว่างรอการเคลียร์การอะไรคือถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างเราไม่มีใครหรือเขาไม่มีใครไม่มีอดีตติดกันแล้วแบบต่างคนต่างเคลียร์ต่างคนต่างแบบโสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงจะติดต่อมานะคะแล้ว เอออีกนานไหมเนาะ ถามถามว่าอีกนานไหม อีกนานไหมถึงจะมีเหตุการณ์ รักสวีทหวานแหววระหว่างเรากับเขาเนี่ยอีกนานไหมเนาะ ถามดูสิ หยิบมาสามใบตาหนาว หกดาบหกดาบนะหกดาบนี่หมายถึงนานนะคะเอ่อสามถ้วยก็คือได้เฮ ได้สมหวังในรักนะคะแล้วก็ เก้าเก้าเหรียญเก้าเหรียญเก้าเหรียญ เนี่ยก็คืออีกนานไหมเราจะได้สมหวังในรักก็คืออีกนานสักระยะหนึ่งนะคะสักระยะหนึ่งเอ่อหกดาบเนี่ยก็คือ อีกสักระยะหนึ่งนะคะ นานเหมือนกันที่เราจะได้สมหวังกับ คนคนคนนี้ที่เราส่งมิตรไมตรีไปให้นะเนี่ยนะอีกสักระยะหนึ่งอ่ะก็ไม่รู้ว่า จะสักกี่เดือนกี่ปี อุ้ยเอาเป็นปีเลยเหรอเร็วๆนี้ดีกว่า <laughs> นะคะค่ะจะได้สมหวังนะคะจะได้สมหวังแต่ว่าเราก็ พูดถึงช่วงที่เรา เรายังไม่มีเขาอ่ะเราก็อยู่ได้อะค่ะเราก็อยู่ได้ด้วยความสบายอกสบายใจหลั่นล้าของเราไปเรื่อยๆเนาะเออแต่เราก็อยากจะแบบเอออยากจะมี moment คุย moment ส่ง ส่งไปส่งกลับบ้างอะเนาะนะคะ อันนี้ก็คือ ชาว deck ที่หนึ่ง ไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่เก่าแก่นะคะดูมาประมาณ ห้าปีได้แล้วล่ะ ดูมาประมาณห้าปีได้แล้วไพ่สำรับเก่าแก่ก็มีความขลังความลี้ลับความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเขาสำหรับผู้ที่ศรัทธาในไพ่ยิปซีแต่ก็ดูเป็น เกมดูเป็น บันเทิงนะอย่าไปฝังใจอะไรมากมายดูสนุกสนุกขำๆก็มีความแม่นยำอยู่เหมือนกันแต่เราก็ไม่ต้องเอาไปคิดมาก ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กที่หนึ่งนะคะขอให้สมหวังในรักนะคะส่งไปอีกส่งไปอีกส่งดอกไม้ไปอีก <laughs> เขาก็คอยดูอยู่นะรอดูอยู่นะ เรามาดู เด็กที่สองกันดีกว่า เด็กที่สองเอาเด็กที่หนึ่งเก็บไว้ไหนดีเก็บไว้ใจ เนาะเรามาดูเด็กที่สองนะเด็กที่สองเนี่ยเป็นไพ่ใหม่ไฟแรงไปเจอด้วยความ เขาเรียกว่าเออน่าจะเป็น เออ เบื้องบนพาไปอะนะเบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอะไรก็แล้วแต่ พาไปเจอ เด็กนี้มาก็มีความ เขาเรียกว่าไพ่ใหม่ไฟแรงมีความไฟแรงแม่นยำเหมือนกัน กับ คำถามที่ว่า เออ เรา ส่ง ซิกแนวนะคะ ส่ง ไมตรีไปแล้วมีฮั่นแน่ไหมฮั่นแน่ฮั่นแน่ เราส่งไมตรีไปแล้วเราส่งซิกไปแล้วอย่างเงี้ย ทำไมทำเฉย ไม่ตอบมา คิดอะไรอยู่แล้วจะเป็นยังไงต่อไปเนาะเออดูซิเราส่งดอกไม้ส่ง หัวใจส่งอะไรไปแล้ว ทำไมยังไม่ตอบกลับมา คุณคิดอะไรอยู่เหรอสำหรับเด็กที่สองนะคะ สำหรับเด็กที่สองนะเรามาดูกันแม่หมอจะเป็นเอ่อคนตัวแทนเนาะ ตัวแทน ตัวแทนหยิบไพ่นะคะ เอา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  เราส่งไปแล้วเขาเห็นเขาเห็นแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะ เอ่อ Knight of Wands Knight of Wands ก็คือ สามหกเก้า <laughs> นับอีกแล้วนับอีกเก้านะคะ เก้า Knight of Wands ก็คือเก้าไปไหนดี เก้าคทา Eight of Swords ก็คือหนึ่งดาบ Two of Pentacles เขา เราส่งดอกกุหลาบ เราส่งดอกกุหลาบส่ง ดอกไม้หัวใจ อะไรไปแล้วเนี่ย ทำไมเขาถึง เขา ไม่สนใจ อืม เนี่ยเขาไม่สนใจเลย Knight of Wands เนี่ยเขาไม่สนใจ เขามีอะไรทำเขามีงานมีอะไรทำของเขาเขามีอุปสรรคเขากำลังยุ่ง ยุ่งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยค่ะ เขากำลังดำเนินชีวิตของเขายุ่งหรือว่าเป็นคนอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยเล่นโลกโซเชียลไม่ค่อยเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ค่อยเล่นอ่าทวิตเตอร์เอ่อ อะไรอ่ะอินสตาแกรมอะไรต่างๆนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่น หรือว่าเขายุ่งอยู่ทำงานเขาเขาไม่ไม่สนใจเขาส่งติ้งตั้งติ้งตั้งไปหรืออาจจะเป็นประเภทแบบว่า คือคนทั่วไปก็ส่งกันอยู่แล้วสวัสดีวันพุธวันจันทร์วันอะไรเขาก็เลยเออเฉยๆเขาก็เลยเฉยๆค่ะ เราเรามาดูกันนะคะว่า เขา เขาคิดอย่างไรกันแน่อีกทีแล้วกันอันนี้คือเขาเขาไม่ได้สนใจนะเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่สนใจเอาดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าอ้าวทำไมถึงไม่สนใจคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปเหรอผมอย่างเช่นแม่หมอก็เหมือนกันคนนู้นคนนี้ก็ส่งมาสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสอะไรก็สวัสดีมานะคะ <coughs> ก็สวัสดีกันไป เรามาดูว่าเนี่ยเราส่งไปแล้วเนี่ยดอกไม้ หัวใจ แล้วเขาไม่สนใจ เขาคิดอะไร อีกกันแน่เขาคิดอะไรกันแน่ทำไมไม่สนใจยังไงเขายุ่งอยู่กับงานใช่รู้แต่ว่า เอ๊ะทำไมไม่สนใจหรือว่าไม่รู้ว่าเรายื่นมิตรไมตรีให้แบบไหนนะคะ อ่ะแม่หมอเป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ เอ่อ The Chariot สามดาบ อืม Five of Wands อืม เขา มีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเขาวุ่นค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับเรื่องงานงานนะคะ แล้วอย่างเขาก็ ไม่ค่อยไม่ค่อย คิดเรื่องความรักเท่าไหร่เนี่ย หัวใจสามดาบเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เจ็บปวดในความรักเหมือนในในกองที่หนึ่งเลยแต่กองที่หนึ่งเขาเออเด็กที่หนึ่งเขาก็แบบเขาก็ยังสนใจอยู่นะเขาดูอยู่นะอันนี้เขาคือไม่สนใจเลยเขาก็เลื่อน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 ทิ้งไปเลยไม่สนใจกับเรื่องรักเลยเขาจะเดินทางบ่อยค่อนข้างบ่อยเพราะเขามีงานที่ยุ่งมากอะค่ะ เขางานที่ยุ่งมากเขาก็เลยไม่สนใจเรื่องความรักอ่ะเรามาถามต่ออีกสิเอ๊ะ แล้วเขารู้ไหมอ่าอ่าอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเราส่งไปปิ้งปังปังปังคนอื่นก็ส่งไปปิ้งปังปังเขารู้ไหมคะว่าเราอะ เอ่อแอบรักแอบชอบเขาเนี่ยเขาเราถึงได้ส่งไปเนี่ย เนาะ เราแอบรักแอบชอบเขาอยู่หรือว่าเราก็ชอบเขาอยู่แหละหรือว่าเขารู้แล้วหรือยังไงหรือเขารู้หรือเปล่าอาจจะมีเสียงหน่อยนะคะเขาอยู่บ้านต่างจังหวัดนะคะออกมาข้างนอกก็เลย ก็เลยเสียงดังนิดนึง นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการความเงียบงอนเนาะ เอานะคะ เอออันนี้อันนี้ถามอะไรนะลืมไปละเออว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง ไม่สนใจเรื่องความรักล่ะแล้วเออเขารู้หรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าว่าเรา ชอบเขาเออนะเขารู้หรือเปล่าว่าเขาชอบเขา เราอะชอบเขาเขารู้หรือเปล่า อืม แม่หมอคิดว่าเขารู้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบกันแล้วแล้วทะเลาะกันหรือเปล่า นะคนที่เลือกเด็กที่สองเนี่ยอาจจะนะเพราะเพราะว่าทายใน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 วงกว้างนะคะเพราะว่าทายในวงกว้างคือหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะหลายคนก็อาจจะไปถูก แม่นกับสักคนหนึ่งอาจจะไม่แม่นสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือประมาณว่าอาจจะทะเลาะกันนะคะเนี่ยแฮงแมนขึ้นเขารู้เขาก็รักคุณเขาก็ชอบคุณนะเขาก็มองเอ่อคือเขาก็ยังก็ชอบกันอยู่อาจจะทะเลาะกันหรือเปล่าเด็กที่สองเนี่ยอาจจะทะเลาะกัน นะอาจจะทะเลาะกันแล้วแบบส่งอะไรไปให้ก็คือยังงอนอยู่เนี่ยค่ะยังเจ็บปวดภายในใจอยู่นะคะสามดาบเนี่ยเนาะยังเจ็บปวดภายในใจยังแบบรู้สึกงอนแล้วก็วุ่นวายไม่รู้สับสนวุ่นวายไม่รู้จะยังไงดีผู้คนก็วุ่นวายนะคะก็เลยแบบว่ายังงอนแต่สำหรับผู้ที่แค่แอบแอบรักแอบชอบแอบส่องเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะคือยังไม่ได้เป็นอะไรกันฐานะยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็ประมาณว่า อืมเขาก็ค่อนข้างคิดมากเหมือนกันกับเรื่องของคุณนะคะเขาค่อนข้างคิดมากเหมือนกันกับเรื่องของคุณว่าเขาจะเอายังไงดีที่เขาส่งมาแบบเนี้ยเราจะเอายังไงกับเขาดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กำลังจะ คิดจะเริ่มต้นอยู่ อ่ะเรามาดูซิว่าเขาคิดจะเริ่มต้น แล้วเขาไม่สนใจที่เราส่งไปให้เนี่ย สุดท้ายแล้วสัมพันธ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เขาจะเริ่มต้นมาไหมเนาะเขาจะเริ่มต้นตอบกลับเรามาไหม หรือคนที่งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยอ่ะดูซิว่าเขาจะตอบกลับเรามาไหมสำหรับคนที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะเริ่มต้นเขาจะรู้ ว่าเราชอบเขาไหมแล้วเขาจะส่ง ส่ง การตอบกลับตอบรับมาให้เราไหมนะคะแม่หมอขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ Knight of Swords Knight of Swords เห็นไหมคะ <coughs> ว้าว ว้าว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  Two of Cups แม่หมอจะออกตัวมากเกินไปนะ Knight of Pentacles นะคะ มาแน่นอน ว้าว คนที่กำลังทะเลาะกันอยู่งอนกันอยู่อ่าอะไรกันอยู่นะคะ จะได้กลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนค่ะ ได้ได้รักกันดูดดื่ม จะมีความสุขความสมหวัง ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีฐานะเอ่อสถานะชัดเจนแอบส่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาจะติดใจติดต่อมาอย่างสายฟ้าแลบเลยล่ะค่ะคุณเขาจะติดต่อมาชึบเลยโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะ ว้าว อิจฉาจังเลยนะคะ เอ่อ deck ที่สอง deck ที่สองเนี่ย จะได้สมหวังนะ แต่ดูแรกๆเหมือนจะเศร้านะ เหมือนจะเศร้านะ แบบเหมือนกับว่าอุ้ยเขาจะไม่ติดต่อมา เราจะไม่ได้สมหวังในรักเลยเลยค่ะ ส่งไปให้ซะโอ้โห เกือบจะทุกวันเลยเนาะ แต่สุดท้ายเราก็ได้รักกันนะคะ หรือไม่งั้นก็จะได้รับการติดต่อมา ได้รับการพูดคุยนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ deck ที่สองนะคะ เอ่อเอ่อการดูไพ่ของแม่หมอนางไหมเนี่ยก็คือดูไพ่รวมๆนะคะ อย่าไปคิดมากนะ ดูแบบเป็นเกมเป็นอะไรขำๆไป ดูไปแล้วก็เอาไปปรับใช้บ้างไปดูผ่านไปมั่งเนาะก็ได้นะคะ อย่าไปคิดมากนะคะเอ่อแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกคนในรักนะขอให้สมหวังในรักทุกคนเลยนะคะ อี พี นี้อาจจะตั้งกล้องแบบสับสนไปหน่อยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ติดตามกันไปขอบคุณนะคะสำหรับ subscribe ติดตาม คอมเมนต์ ถูกอกถูกใจแล้วก็แชร์ก็มีนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามแม่หมอนางไหมดูดวงส่วนตัวเอ่อก็มีมานะคะทักทักมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวบอกเบอร์ add ไลน์แต่จะจะทำแบบ add ไลน์หน้าจอทำยังไม่เป็นเดี๋ยวก่อนให้เรียนรู้ก่อนเพราะว่าเออก็ค่อนข้างเป็นคนสมัยเก่านะคะเพิ่งจะเรียนรู้เกี่ยวกับโลกโซเชียลขอบคุณมากนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้มีความรักความสมหวังทุกๆประการเทินสาธุฮันแน่ <laughs>